19. เทวตาอุโยชนะขาถาทุกขปัตาจนิทุกขพยาปัตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางบุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัททายาสีรังรักขันตุสัพพาภาวนาพิรตาหุนตุขะชันตุเทวตาขะตา2 0 ัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระังรหันตานันจะเตเสนาละขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระังรหันตานันจะเตเสนาละขังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัตาปเจกานันจะยังพระังรหันตานันจะเตเสนาละขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพรังระหันตานันจะเตเสนาระขั้งพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจะยังพรังระหันตานันจะเตเสนาละคังพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภระปตตาปัจเจกานันจะยังพระรังระหันตานันจะเตเสนาระขังพันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาปราปัตาปัดเจกานั่นจะยังพรลังไรหัสนั่นจะเตชีนารักขังพันธามิสัพปะโซสัพเพพุทธาประปัตาปัดเจกานั่นจะยังพระังไรหัานั่นจะเตชีนารักขังพันธามิสัพปะโซสัพเพพุทธาประปัตาปัดเจกานั่นจะยังพรลังไรหัสนั่นจะเตชีนารักขังพันธามิสัพปะโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยมามนลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพวรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเสรษฐีเหรียญไหว้ภูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เพียมด้วยอนุภาพแห่งระปิริจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกป,ประการเถิด